สวัสดีครับวันนี้ใน Sans Funny Boss Rush อัปเดต part หนึ่ง อัปเดตบอสโหมด hard แล้วก็ rework อ่า buff บอสบางตัวให้ยากขึ้นอย่าง Error Sans บางตัว ซึ่ง แล้วก็อัปเดตระบบใหม่มาเยอะแยะ ไม่เยอะหรอก นิดเดียว ซึ่งวิธีจะได้เล่นโหมดใหม่ก็คือให้คุณนั้นมาตรงที่โหวตเหมือนเดิม แล้วก็โหวตไป hard mode นี่ ปุ๊บคุณต้องชนะ Error Sans ก่อนถึงคุณจะโหวตได้ จากนั้นมันก็จะเข้าสู่ hard mode ก็จะมีร้านค้าแล้วก็แค่นั้นแหละครับมีของซึ่งก็ บอสใหม่ มีอยู่สามตัว Dust Sand Waterfall มีอยู่สาม phase phase ที่หนึ่งมีดออยู่ที่ห้าสิบสามซึ่งบอสตัวนี้น่าจะมี defense เยอะมาก ซึ่ง phase ที่สองมันจะมีเลือดอยู่ที่หมื่นหมื่นห้า defense อยู่ที่สามร้อยคือตัวละครมันค่อนข้างจะตียากมากเลย แถมมันก็มีบางจังหวะที่จะเป็นอมตะ ซึ่งเราต้องไปกดอายมณีเพื่อทำให้มันหายเป็นอมตะ ซึ่ง ผมนั้นไม่มี gameplay phase หนึ่งกับ phase สองให้ดู ซึ่งก็นั่นแหละ มันก็ค่อยจะนิดหน่อยนะเราไปดูช่องอื่นได้ ซึ่งผมมี gameplay phase สามซึ่งผมก็เพิ่งผ่านมา ผ่านมาไอ้จริงก็ผ่านมานานแล้ว แล้วก็ไปฟาร์มของนิดหน่อยกาจะกาจัดคลิปนี้นานแล้วแต่ก็เพิ่งมาอัดเนี่ย แล้วก็ บอสอีกสองตัวนั่นคือ Underworld Papyrus กับ โซดัสดัสดัสพิลิพาพิรัส สองตัวนี้นั้นจะเป็นบอสที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้เก่งมาก ซึ่ง วิธีจะสู้บอสสองตัวนี้ก็ไอ้มันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในอ่าจุดที่สอง อ่ามันจะอยู่ใน wave ที่สองของอ่า wave ที่สองเลย พอเราจบ phase phase อ่าพอเราจบ wave ของ Dust Sand Waterfall ได้มันก็จะไป wave สอง ซึ่งบอส Dust Belief Papyrus จะมีเลือดอยู่ที่อ่ามีมีดอยที่ยี่สิบแปด ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ส่วน ส่วน Underworld Papyrus จะมีดอยอยู่ที่สิบห้า ส่วนเลือดผมจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน ขึ้นบอกแล้วกันว่าเลือดแต่ละตัวมีเท่าไหร่ ซึ่งใน hard mode ก็จะมีร้านค้าใหม่พร้อมกับตัวละครใหม่ให้เล่น ร้านค้าก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ มีมินิ มินิดัสแซบัตเตอร์ฟอร์ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าความสามารถเขาทำอะไรได้ กับ อันนี้ซึ่งจะเป็นของใหม่ ซึ่งผมยัง craft ไม่ได้เพราะผมยังไม่มีของ craft ต่อมาก็จะเป็นค่าค่าค่าอัปเกรดตัวละครใหม่ก็คือค่า Multiverse Fragment ซึ่งค่านี้จะได้ต่อเมื่อเราครับ นั่นคือการใช้ ใช้อ่า เส้นด้ายที่มีวิญญาณหนึ่งกับ Orb Determination หนึ่ง ซึ่ง Orb Determination จะได้ต่อเมื่อคุณนั้นผ่าน Dust Sand Waterfall ส่วนเส้นด้ายอันนี้เส้นด้ายวิญญาณ อันนี้ผมไม่รู้ เหมือนเขาบอกว่าจะต้องผ่าน Error Sand ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีโอกาส rate drop หรือเปล่า หรือมันจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้อีกหนึ่งแล้วก็ค่าค่าดัตห้าร้อยคุณจะได้ Multiverse Fragment tier หนึ่งอ๋อแล้วก็มี skin ใหม่ของ Dust Sand Waterfall ซึ่งก็ซื้อไปก็คุณไม่ได้เล่นอยู่ดีก็แค่ซื้อเก็บไว้ ซึ่งต่อมาจะมีตัวละครใหม่มาสองตัวนั่นคือ Dust Sand Waterfall ซึ่งคุณต้องใช้ค่า Multiverse Fragment หนึ่ง แล้วก็ใช้แบตที่ต้องผ่าน Dust Sand Waterfall ด้วย ส่วนต่อมาตัวละครตัวต่อมาจะเป็นตัวละคร Game Pass ราคาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่คุณซื้อตอน Pre-order ก็จะ หกร้อย หกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งนะคุณน่าจะรู้หมายถึงตัวอะไร OuterDust OuterDust ซึ่งวันนี้จะเป็นตัวที่ผมจะมารีวิวเนี่ยนี่ OuterDust หน้าตาก็จะประมาณนี้ มีเลือดที่ สองร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวเราโชว์ damage โชว์นี้ก่อนดีกว่า โอเค ท่าแรก Star เป็นการปล่อยดวงดาว damage ที่ แปดสิบสี่ ก็ใครจะไม่ค่อยแรงมาก ท่าต่อมาเป็นการยิง Blaster Outer Blaster damage ที่ ยี่สิบ แล้วทำให้ติดพิษเนี่ย ไม่ดี damage เก้าสิบห้า ทำให้ติดพิษ ท่าต่อมาเป็นการปล่อยกระดูกเป็นแนวนี้ปุ๊บ damage ที่ร้อย ร้อยสิบเก้า ร้อยเก้าสิบห้า cooldown ก็ไม่ค่อยนานมาก ก็ไม่ค่อยเร็วมาก ถ้าต่อมาเป็น Star Star Rider ใน Star Ride เป็นการนั่งดวงดาว จะไม่กระโดด มันจะ buff ให้ speed เร็วขึ้นนิดหน่อย แล้วก็กระโดดสูงขึ้น นี่ครับ ถ้าต่อมา Gravity Zone ก็เป็นการทำให้แรงโน้มถ่วงมันหนักขึ้น แล้วก็ทำ damage หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าไม่ได้ทำ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยโหดมาก ถ้าต่อมาเป็นการเรียก Gaster Blaster ขนาดใหญ่ยิง ยิงอันนี้ใส่ ยิงดาวใส่ทำ damage ที่หกหนึ่งร้อยหกสิบแปดไม่ค่อยแรงมาก งั้นเราจะไปรีวิวร่างต่อไปกันเลยดีกว่า ร่างต่อมาวิธีการที่คุณจะจะได้ร่างต่อมามา เล่นก็คือให้คุณนั้นคลิกไปที่ตรงนี้ ตรงอัปเกรดสำหรับตัวละครดัสนี่วิธีคุณจะได้อัปเกรดจาก OuterDust Weakness OuterDust ปกติให้กลายเป็น High Level นั้น คุณต้องมี tier ห้าแบต Hero Time Trio แล้วก็ฆ่าบอสตัวอะไรก็ได้แปดตัวปึ๊บนี่ แล้วคุณก็กด Equip คุณก็จะได้มานี่ OuterDust High Level หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่อนข้างจะเท่เลยครับ ท่าต่อมาท่าแรกจะเป็นการปล่อยดวงดาว damage ก็จะแรงขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ damage ที่แปดสิบเก้าแถมเยอะขึ้น ถ้าต่อมา The Moon จะเป็นการเรียกพระจันทร์ แล้วก็เป็นการให้พระจันทร์นั้นเล็ง เล็งไปที่เบาะศัตรูแล้วก็จะทำ damage ต่อเนื่องนิดหน่อย แล้วก็จะตกลงมาเพื่อระเบิดใส่ damage ที่ทำสามร้อยสิบเจ็ดถ้าต่อมาไปข้าว อ่า น่าจะ Black Hole แหละเป็นการทำอ่า Black Hole ท่านี้ก็ damage ก็อยู่ที่ห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ damage อยู่ที่ไม่ค่อยแรงมาก ซึ่งถ้าเรานั้นเก็บซัสเดี๋ยวผมตัดอาเดี๋ยวผมเนี่ยท่า Black Hole ท่า Black Hole เนี่ย ถ้าเราเก็บ stack เยอะตรงนี้ เก็บ stack เยอะนะเราแบบกดเก็บไปเรื่อยๆแบบ กดตีให้มันตีไปเรื่อยๆอะตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมทำให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ นี่พอเราทำให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเรากดระเบิด damage ก็จะแรงขึ้นหลายเท่าครับเนี่ยนี่ damage แรงแรงขึ้นระยะวงก็จะใหญ่ขึ้น ท่าต่อมาจะเป็นท่าเหมือนเดิมครับ ท่าขี่ดวงดาว แต่รอบนี้จะผลักศัตรูออกไปเนี่ย ซึ่งมันก็จะ buff เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม งั้นเราข้ามไปดูท่าต่อไป ท่าต่อมาจะเป็นการเรียก Blaster ดึงศัตรูไปแล้วก็ระเบิดใส่ ท่านี้ก็จะเหมือนใน Rush นะครับ ในเหมือนในแมวเวอร์ชันใน Rush แต่ cooldown นั้นจะเร็วกว่านิดหน่อย นี่ เดี๋ยวผมตัดภาพตอนที่ cooldown เสร็จเลยแล้วกัน เนี่ยครับ มันก็จะ cooldown เร็วขึ้นแล้วก็ระเบิดเป็นประมาณนี้ ท่าต่อ ท่าต่อมาจะเป็นการเรียกดวงดาวมาทำ damage ต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นการฮิวเลือด แล้วก็จะเป็นการปล่อยดวงดาวไปตีนะครับประมาณนี้ เนี่ยครับ เนี่ย ซึ่ง cooldown มันก็ใกล้จะเร็ว ซึ่งทำ damage ก็ไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ฮิวเลือดได้เยอะอยู่เอาง่าย OuterDust high level มันค่อนข้างจะโกงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ซึ่งเราต้องรอดูร่างร่าง hyper ซึ่งเขายังทำไม่เสร็จ ซึ่งอัปเดตก็มีเพียงแค่นี้ครับ เน้น craft ของฟาร์มแล้วก็อะไรพวกนี้หน่อย เดี๋ยวผมทำดัสไซเบอร์ฟอร์ได้เมื่อไหร่ ผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน หรือถ้าผมมีคนรู้จักที่เขามีแล้ว ผมก็จะขอเขามารีวิวให้ ไม่ก็ให้เขามาช่วยรีวิว ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไปครับ บ๊ายบาย